ลักษณะของอาการฝันเปียกแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าผู้ชายมีการฝันเปียกถือว่าผิดปกติไหมครับ
ก็ต้องถือว่าอย่างนี้นะครับ เรื่องของภาวะฝันเปียกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเรื่องของความคิดหรืออารมณ์ที่มีการหมกมุ่นในเรื่องของเพศนะครับ
อืม ครับ
พวกนี้จากการศึกษาวิจัยเนี่ยเราพบว่ามักจะมีการหมกมุ่น เช่น ชอบดูคลิปวิดีโอพิเศษเนี่ยค่อนข้างมาก
ครับ
หรือว่าวันๆก็นะครับพร่ำเพ้อนะครับ หรือว่ามองแต่สาวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าภาวะฝันเปียกเนี่ยถ้าถามว่าผิดปกติไหมไม่ แต่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความหมกมุ่น
ครับ
โดยเฉพาะอารมณ์แล้วก็จิตใจที่เกี่ยวกับเรื่องเพศมากเกินไป
ครับผม
บางคนมีการบอกไว้นะครับว่าภาวะฝันเปียกเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกแสดงถึงความสมบูรณ์ หรือความพร้อมของร่างกายจิตใจและอารมณ์ในการที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ทุกเมื่อนะครับ
ครับผม
พวกนี้อาจจะต้องแก้นะครับด้วยอย่างที่บอกนะครับ ลดละแล้วก็เลิกในเรื่องของการที่จะไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กอย่างเดียว
ครับ
อาจจะไปใช้เรื่องของการออกกำลังกาย การคบเพื่อนนะครับ การศึกษาการเรียนพิเศษอะไรพวกนี้ก็อาจจะช่วยลดเรื่องของปัญหาภาวะฝันเปียกได้ แต่ไม่ใช่เป็นภาวะที่ผิดปกติอะไรนะครับ
ครับ ครับผม ฝันเปียกนี่เป็นในช่วงอายุไหนบ้างครับ หรือเป็นตลอดช่วงนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับนะครับ
อ๋อ ครับผม
ช่วงที่อายุยังไม่เกิน ยี่สิบ เนี่ยก็จะมีเรื่องของฝันเปียกได้บ่อยๆนะครับ แต่พวกนี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
เจ็บออดแอดเนี่ยปัญหาเรื่องฝันเปียกก็จะไม่ค่อยมีครับ
นี่ถ้านึกย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นนี่จำไม่ได้นึกไม่ออกเลยอาจารย์
ครับ
เคยมีช่วงเวลานั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่จำไม่ได้
ทำไมฮะส่วน
ถามคุณผู้ชมทางบ้านสิ อ้าวว่าทางบ้านเคยจำได้ไหมความรู้สึกในช่วงเวลานั้นเนี่ย เป็นวัยรุ่นบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่า
อ๋อ ครับ
เอ๊ะ ตอนเป็นเด็กนี่เป็นอย่างไรนะฮะ
ครับแต่อย่าลืมนะครับ
ไม่เป็นไร
ส่วนใหญ่คนที่ดูรายการเราเนี่ยมักจะเป็นวัยรุ่นนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าของเราเนี่ยเป็น Teen Station นะครับ เพราะฉะนั้น
ครับผม
คำถามส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมาจากวัยรุ่นที่ฝากคำถามเอาไว้
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกไว้เลยว่าเรื่องฝันเปียกไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ
ครับ